วันที่ 8 เมษายน พุทธศักราช 2567 เวลา 8:15 น.ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าเวลาที่ประเทศไทย 1 ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปพิพิธภัณฑ์ศิลปหัตถกรรมและมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้แห่งชาติจีน ทอดพระเนตรผลงานศิลปะสมบัติแห่งชาติจีนที่สำคัญคือหยกแกะสลักศิลปินแห่งชาติ 40 คนร่วมกันสร้างสรรค์นำหยกชิ้นใหญ่ที่กระทรวงทรัพยากรแห่งชาติจีนหาได้ แบ่งเป็น 4 ส่วน คิดออกแบบแกะสลักอย่างประณีต ชิ้นที่ใหญ่ที่สุดคือหยกแกะสลักเป็นภูเขาไถซาน โถกำยานที่สกัดเอาเนื้อหยกด้านไปสลักเป็นรูปสัตว์มงคลของจีนทำเป็นฝา ฉากกั้นหยกสลักภาพมังกร 9 ตัว ใช้หยกส่วนที่สวยที่สุดและเนื้อดีที่สุด และหยกแกะสลักเป็นกระเช้าดอกไม้ ศิลปินแห่งชาติใช้เวลา 18 ปีสร้างสมบัติของชาติทั้ง 4 ชิ้นอย่างวิจิตรงดงาม การสร้างสรรค์ศิลปะสำคัญเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างชาติ บำรุงวัฒนธรรมให้กลับฟื้นขึ้น หลังจากชาติบ้านเมืองระส่ำระสาย พิพิธภัณฑ์ศิลปหัตถกรรมและมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้แห่งชาติจีน เป็นศูนย์วัฒนธรรมระดับชาติ สังกัดกระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวสาธารณรัฐประชาชนจีน เดิมชื่อพิพิธภัณฑ์ศิลปหัตถกรรมจีน ตั้งอยู่ที่เขตซีเฉิงของกรุงปักกิ่ง ในปี 2554 คณะกรรมาธิการพัฒนาและปฏิรูปแห่งชาติสาธารณรัฐประชาชนจีน อนุมัติให้สร้างพิพิธภัณฑ์แห่งใหม่ ณ พื้นที่ใกล้สนามกีฬาโอลิมปิก และหอนิทรรศการประวัติศาสตร์พรรคคอมมิวนิสต์จีน เปิดให้เข้าชมอย่างเป็นทางการในปี 2565 รวบรวมและจัดแสดงศิลปหัตถกรรมชั้นนำของสาธารณรัฐประชาชนจีน รวมถึงวัตถุที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้และวัตถุที่แสดงถึงวัฒนธรรมดั้งเดิม และวัฒนธรรมท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ปัจจุบันเก็บรักษาและจัดแสดงศิลปหัตถกรรมรวม 11 หมวด มีมากกว่า 1,800 ชิ้น ได้แก่ หยกแกะสลัก หินแกะสลัก ไม้แกะสลัก งาช้างแกะสลัก ผ้าปัก เครื่องเซรามิก และผลงานศิลปะพื้นบ้าน ส่วนใหญ่เป็นผลงานศิลปะและงานฝีมือที่ทำในยุคหลังการก่อตั้งประเทศจีนสมัยใหม่ เวลา 9:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปมหาศาลาประชาชน พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายหวังอี้ สมาชิกกรมการเมือง ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกลางด้านกิจการต่างประเทศของพรรคคอมมิวนิสต์จีน และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน เฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ ระหว่างวันที่ 4 ถึง 10 เมษายน 2567 มีพระราชปฏิสันถานด้วยเรื่องความสัมพันธ์อันดีที่มีต่อกันมายาวนาน กล่าวชื่นชมสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในฐานะที่ทรงเป็นมหามิตรช่วยผลักดันให้มิตรภาพจีนไทยแน่นแฟ้น มีเสถียรภาพ ในปี 2568 จะครบรอบ 50 ปีความสัมพันธ์ไทยจีน จีนยังคงเป็นมิตรที่ดีของไทย และขยายความร่วมมือใหม่เพิ่มขึ้นเสมอ พร้อมสนับสนุนความร่วมมือกับไทยในทุกๆด้าน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำริจะจัดงานสัมมนาวิชาการความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อร่วมกันฉลองในโอกาสครบรอบ 50 ปีความสัมพันธ์ไทยจีน เวลา 11 นาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณห้องรับรองโรงแรมไชน่าเวิลด์พระราชทานเลี้ยงอาหารกลางวันแก่อดีตเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย และอดีตพระอาจารย์ถวายพระอักษรภาษาจีน ได้พระราชทานของที่ระลึก และมีพระราชปฏิสันถานอย่างใกล้ชิด การเสด็จพระราชดำเนินเยือนจีนทุกครั้ง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะทรงพบกับอดีตเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย และพระอาจารย์ภาษาจีนมิได้ขาด เป็นการแสดงความกตัญญูกตเวที ทำให้อดีตเอกอัครราชทูตและพระอาจารย์ซาบซึ้งในพระราชจริยวัตรอันงดงาม และสมควรเป็นแบบอย่างแก่คนทั้งปวง เวลา 13:45 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานนานาชาติกรุงปักกิ่ง เพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทไชน่าแอร์เที่ยวบินที่ CA 4116 เสด็จพระราชดำเนินไปยังนครเฉิงตูมณฑลเสฉวน ใช้เวลาบินประมาณ 2 ชั่วโมง 45 นาที ถึงยังท่าอากาศยานนานาชาติฉางหลิว นครเฉิงตู หลังจากมีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้ว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมริตคาตันเฉิงตูที่ประทับ รัฐบาลจีนสนับสนุนการอนุรักษ์ซ่อมแซมและพัฒนาวัตถุทางวัฒนธรรม ตลอดจนศิลปวัตถุ สร้างพิพิธภัณฑ์ให้คนในชาติ ได้ศึกษาประวัติศาสตร์ของตนเอง และรู้จักคุณค่าทางวัฒนธรรม นอกจากนี้ยังให้เกียรติบุคคลสำคัญเสมอ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากนครเฉิงตู มณฑลเสฉวน สาธารณรัฐประชาชนจีน